เออจับ back mount เลยจับ back mount พลิกคว่ำต่อย คว่ำลงไป คว่ำไปฝั่งนู้น สวย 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 ปอจับให้ถูกลักษณะด้วยเขาต่อยด้านเดียวปอเดี๋ยวโดนหัว เออ ดี ดีพลิกไปไง เอาต่อยหนึ่งสองเป็นชุด ยืน ลงไป
โหดจังวะ ได้นี้มันเอาไหมเอาไหมเอาไหม ดูสิ ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมนะเดี๋ยวพี่รอบนี้ โอเคครับเดี๋ยวผมเอาลงคลิปผมเลยก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวส่งให้ด้วยส่งให้ด้วยพี่กันเองโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูตรงนี้จะสวยกว่า
เปลี่ยนเป็น back mount
ทุ่มสามท่า ทุ่มนี่หนึ่งท่า
เปลี่ยนเป็น back
สามสองเป็นทุ่มสามท่า
ใช่เอาท่าทุ่มเลยวิทย์
เปลี่ยนท่าก่อนขึ้นมายืนดีๆก่อน
สามสอง action พอตาล ปอลุกขึ้นมาตาลแบก แบกปอขึ้นบ่าเดิน เออ เออจ็อกกิ้งเบาๆสามรอบเวทีสามรอบพอ สุดยอด ไปอึ๊บหายใจลึกหายใจลึกหายใจลึก หายใจลึก ไปรอบสุดท้าย โอเควางน้องลง เอิ่ม เอาไป ไป เป้าอยู่ไหนดูเป้าดูเป้านั่นแหละเคลียร์เป้า สวย สวยปะโอ้เป้าดินโหดที่ไหนโอ้โหเป้าไม่ธรรมดา เออทุบ ทุบทุบมา อืม
ชัดมาก
เอ๊ะ บิดมาดิพลิกมา หมุนมาปั๊บข้างหลัง สวย ยก หนึ่งทีเอ๊บวาง
จะบ้าตีหน้าอกตัวไป อย่างต้องเจ็ด
สวย พอ ผมไม่เข้าใจว่าข้างล่างทำอะไรกัน
ตันเมน ไร้สาระครับ
ผมเล่นทอนฟาดู
อยากแสดงกัน
ตลับเลย
ทุบเนเลยลุม
เข้าไปหานี่
เป็นไงบ้าง
หมดแรงเลย
หมดแรงนะเหนื่อยไหมครับวันนี้
ชิวๆพี่ มีหนักกว่านี้อีกไหม
เหรอเมื่อกี้ยังบ่นอยู่เลย ลงไหมครับรอบนี้ลงไหม
ลงฮะลงฮะ
ลงใช่ไหมครับ
ครับผม
เราพอสู้เขาไหวเนาะเรา
ไหว
พอพอสู้เขาพอสู้เขาเออสู้ๆเราจะสู้ท่วมไหม
ไม่ครับ
ไม่สู้ท่วมนะ
ไม่ไม่
ปีนี้ลงไหมครับลงไหม
ปีนี้เวทีต้องมีพี่เลี้ยงครับ
ผมต้องผมต้องขออนุญาตคนที่บ้านก่อน
ผมต้องขออนุญาตคนที่บ้านครับผลคืออัด
ไม่ได้
พิการตลอดชีวิตครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้เราเป็นเด็กปั้นเรานะครับเด็กปั้นชีวิตเลยนะคนนี้ โอเคเดี๋ยววันนี้อะไรนะยูโดเราไม่มาเลยนี่หว่า
ไอ้บูมเลยพี่
เออไม่มาเลย ไม่เป็นไร
พูดถึงว่าถ้า อยู่งั้น
เฮ้ย ปีนี้ลงไหมครับปีนี้ลงไหม
จะลงครับ
อ่าคิดดูนะครับโอเค